วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มรถไถซิ่งครับผมคลิปนี้อยู่กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รถเสียแมนครับผม กับงานไถนาน้ำครับผมน้ำหลายๆเอาตันวันนา เพิ่นว่าเกียร์นั่นนี่ แต่ละพี่น้องเมื่อผมเกียร์นั่นนี่น้ำ น้ำไม่ท่วมใบพัดเลยนะครับผมเกียร์นั่น น้ำท่วมใบพัดเลยว่าท่านนะเพิ่นว่า มากับคอลั่นเช่นเคยครับผมคอลั่นคอลั่น มากับคอลั่นครับผมคอลั่น เป็นไถห้องเบิร์นอยู่ครับผมไถไรละสองร้อยห้าสิบครับเพิ่นเหมาขาดโตเลย ไรละสองร้อยห้าสิบไถนี่ฟันไรละสามร้อยนะครับผม รวมๆแล้วห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ราคาได้เพิ่นจังมานะครับผม แต่ว่าลมแห้งครับพี่น้องเพิ่นว่า ไห้นั่นก็ติดอยู่บวกคุณนะครับผมเกียร์คุณนะครับผมเดี๋ยวรอมันครับผมเพิ่นเดี๋ยวหกสองมาปั้นอยู่นะครับผม อุ้ยยังสองไหมพี่น้อง ในการนี้ดีป่ะ จะรอดหรือจะล่วงครับผมมาดูกัน จะรอดหรือจะล่วงนะครับผม แต่ว่าเอาผู้เลี้ยงทอนี่โอ้ยหลั่นแห้งเสียเหลือเกินครับพี่น้องโอ้ยจะรอดหรือจะล่วงครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนี่ลมมาลมมึงเอานะครับผมนี่ ในการนะครับผมในการแบบนี้ ในการครับพี่น้องในการ มาฐานที่เก่ามาฐานที่เก่า <laughs> ก็ติดมาด้วยผ่านห้ามายี่สิบสองนะครับผม กับหญ้าผือหลายๆนะครับผมหญ้าผือหกหกนะครับผม บ่ต้องถามครับไถหน้าน้ำแบบนี้กินน้ำมันบ่บ่ต้องห่วงครับผมคักก็เทถิ่มคุณละนะครับผม คักก็เทถิ่มพี่น้องขออยากพัก ไถหน้าแบบโอ้ยน้ำไม่ปวดอ่ะ หลายขนาดวะปวดมือ คักที่ดีวะเสียแม่นี่เพิ่นเอาการนี่ดีเลย เอ้ยนางน้ำบ่ได้วะพี่น้องกันนางน้ำได้นี่ใครอยู่ ว่ามีหมองนางนะครับผมรถหน่อย ว่าสิยางลงไปในน้ำก็สิคือว่าบูพี่น้อง สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องฟิล์มรถไถซิ่งนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับพี่น้อง อ่าจะรอดหรือจะล่วงนะครับผมอ่าเอา มึงเอา มึงเอามึงเอา โอ้ย พักขนาดพี่น้อง งานนี้มีมันครับผมงานนี้มีมัน ช่วงนี้ก็เป็นงานไถนาดำนะครับผม แต่งานก็ใกล้เบิดแล้วเนาะ งานก็เบิดแล้วล่ะพี่น้องเสียแม่นเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้หลายดอกนะครับผมเพิ่นงานหลายเนาะหน้าบ้านแถวบ้านเพิ่นก็หลาย อะไรพันห้าพันหกร้อยไร่พุ่นละนะครับผม เพิ่นก็เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับผมผมก็เก็บเล็กเก็บน้อยคือกันผมก็ใกล้เบิดแล้วล่ะของผมก็ได้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องวันนี้ผมว่าสิล้างรถเก็บละของผมก็ได้ ถ้าในล้างน้ำมูเพิ่นอยู่มูเพิ่นล้างเก็บรวยๆเบิดแล้ว ผมท่านในล้างเก็บน้ำเพิ่นอยู่ ทางอื่นเป็นไหนเนาะครับเนาะฤดูกาลนี้หมานบ่เนาะครับ ที่พากันหมานในดอกตีเนาะครับเนาะ โอ้ได้การนะครับผม มาตรฐานน้องเพิ่นอยู่พี่น้อง ที่ศูนย์เพิ่นก็ได้ ผมบอกให้ไปเอา ฐานหาไปยี่สิบสี่ผมมาตัวขั้นใส่ไอ้ฐานหาไปยี่สิบสี่ผมตัวใส่สามหกอ่ะ <laughs> มาหลากมึงผมมา บอกบอกว่าจะไปยี่สิบสองยังหลากยากอยู่ว่าสัตว์ว่า หกสองเพิ่นดันดินอยู่นะครับผมดันดินอยู่ หกขักหกแน่พี่น้องเอ้ยคู่ก็ได้ มึงเอารถ หกเปิดเปิดอยู่เออ แนวหน้าฝรั่งเนาะพี่น้อง หน้าฝรั่ง ฝรั่งมาเป็นเขยเพิ่นนะครับผมมาซื้อหน้าให้แม่เฒ่า เฮ็ดหน้าว่าซั่น สมาดีแท้ โอ้ยบอกผู้เลี้ยงเสียงทอนี่คนหูหนวกก็ได้ยินนะครับผม คนหูหนวกนี่ก็ได้ยินนะครับผมเสียงทอเพิ่นนี่ <laughs> เออ คนหูหนวกก็ได้ยินนะครับผม เพราะมันดังแห้งเกินนะครับผม ดังโพดโพดนะครับผม ข้อเป็นข้อ สองจุดห้า ครับผมข้อใหญ่พิเศษนะครับผมสั่งทำพิเศษ ปลายเป็นปลายได้สีสามนิ้วครับผม ได้สีสามนิ้ว โอ้ยเสียหัวงานทั้งกันไหม โอ้ยพี่น้องคนละ โอ้ย โอ้ได้การของเพิ่นอยู่อันเสียแม่น คักขนาดอยู่ ผม เนื้อสมราคาเพิ่นละไป ไร่ละสองร้อยห้าสิบเนาะ ตะกี้ไถไร่ละสองร้อยไหมปั้นไร่ละสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นเป็น ไถไร่ละสองร้อยห้าสิบปั่นสามร้อยนะครับผมงานเก็บแล้วเพิ่นเหมาขาดโตเลยเพิ่นว่า เอ้ย อ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่ไม่ได้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องฟิล์มรถไถซิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งการทำงานของรถไถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผมรถเสียแม่น เพิ่นว่าไถหน้าน้ำนะครับผมไถหน้าดำนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไปพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ